1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Cholnaree Saythong
ดิฉันนางสาวภารดี บุญสีทุม
ดิฉันนางสาวนภัคมล จารุฐิติการค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำคลีนซิ่งจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพของคลีนซิ่งจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ทำเองและที่ซื้อมาค่ะ ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย
ขูดเนื้อมะพร้าวทั้ง 3 แบบ แล้วนำมาคั้นเป็นน้ำกะทิค่ะ
ต่อมานะคะก็นำน้ำกะทิที่คั้นได้จากทั้ง 3 แบบนะคะ บรรจุใส่ถุงร้อน และมัดด้วยยางวงค่ะ แล้วนำไปแขวนทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ
เมื่อครบ 24 ชั่วโมงแล้ว ให้นำน้ำส่วนข้างล่างออก และมัดด้วยยางวงเหมือนเดิม จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง
เมื่อครบ 48 ชั่วโมงแล้ว ให้นำเข็มมาเจาะตรงส่วนที่เป็นน้ำมัน และใช้ถ้วยที่มีผ้าขาวบางรองไว้ค่ะ หลังจากได้น้ำมันมาแล้ว ก็บรรจุใส่ขวดค่ะ
ชั่งน้ำมันมะพร้าว 20 กรัม และชั่งสบู่เหลวเด็ก 10 กรัม จากนั้นผสมให้เข้ากัน และเติมน้ำเปล่า 30 กรัม และผสมให้เข้ากัน ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง 3 สูตร
จากนั้นนะคะก็นำมาบรรจุใส่ขวดค่ะ นำคลีนซิ่งทั้ง 3 สูตรมาทดสอบด้วยการเช็ดเป็นเวลา 30 วินาที ผลที่ได้คือมะพร้าวสูตรแก่จัดทำความสะอาดได้ดีที่สุดค่ะ